สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวัน พฤหัสนะครับที่แปดนะครับเดือน พฤษภานะครับ ก็เข้าเดือน ห้านะครับตามหลักทั่วไป จะเรียกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าครับก็เข้าสู่ กลางปีนะครับครึ่งปีครับโอ้โหว่าไปนะครับ ปีนี้นี่ไวนะใครที่แบบ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ มีไอเดียมีความคิด อยากทำอะไรบ้างนะครับบางคน เริ่มไปได้บ้างแล้วบางคนยังไม่ได้เริ่มนะครับแต่ทีนี้ครับในช่วงเดือนนี้นะครับ พฤษภาคมครับ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนเริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนงานครับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยครับหรือว่าเปลี่ยนเรื่องของ เรียกว่าความรักนะครับคือคู่ครองหรือแฟนนะครับในช่วงนี้ บางท่านครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ รอยต่อของชีวิตนะครับหรือทางแยกของชีวิตครับต้องตัดสินใจ เรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามครับก็จะเกิดขึ้นนะครับในช่วง สตาร์ทเดือนนี้เป็นต้นไปนะครับแต่ที่นี้ครับ ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามนะครับก็เตือนนิดนึงว่า อย่าใช้อารมณ์นะครับในการตัดสินใจ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะครับส่วนใหญ่ถ้าใช้อารมณ์นะครับคือแบบ ทำงานอยู่แล้วก็อึดอัดใจไม่สบายใจหลายคนนะครับช่วงนี้เขียนมาคุยว่า แบบไม่ชอบหัวหน้าครับไม่ชอบลักษณะงานครับแล้วก็ยังไม่มีที่ใหม่ที่จะไป แต่ก็อยากจะลาออกครับออกไปก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ บางคนกดดันอึดอัดแล้วก็เครียดมากนะครับ แล้วไม่รู้ทำยังไงดีนะฮะ ถ้าจะแนะนำนะฮะก็แนะนำว่า อย่าเพิ่งรีบนะฮะถ้าจะ ผละเรือนะฮะสมมติเราล่องเรือคืองานนะครับ จากลำเก่า ก็อย่าเพิ่งรีบกระโดดลงมาในน้ำนะครับอย่าเพิ่งแบบว่ายลอยคอรอคอยนะฮะคือต้องมีเรือลำใหม่ มารอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าจะออกก็ข้ามไปอีกเรืออีกลำหนึ่งนะครับ อย่าไปแบบกระโดด ลงไปในน้ำเพื่อรอนะครับเพราะว่า ดวงเรื่องงานช่วงนี้มันผันผวนมากนะครับแล้วก็โอกาสที่จะออกไปแล้วนะครับแล้วได้งาน ช้ากว่าเดิมที่คาดคิดครับมีสูงนะฮะฉะนั้นก็เตือนนะครับเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ครับช่วงนี้ครับมันมีดาวที่เกี่ยวข้องอารมณ์ ช่วงนี้คน อารมณ์เหงา มากมาย อารมณ์เครียดกังวลเยอะมาก อารมณ์ดิ่งนะฮะเรียกว่าอารมณ์มันไม่ค่อยนิ่งนะครับแล้วก็เหมือนกับ โทษโชคชะตาโทษตัวเองหรือว่าโทษคนอื่นนะครับเยอะมากจะรู้สึกว่า ชีวิตมันไปต่อยากนะครับเพื่อนๆรู้สึกไหมฉะนั้นให้รู้ว่า ช่วงนี้ครับ มันเป็นรอยต่อ ของชีวิตครับดาวใหญ่กำลังย้ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้กันเยอะนะ ฉะนั้นถ้าเราหรือคนใกล้ตัวครับรู้สึกช่วงนี้ชีวิตมันสับสนแล้วก็หาทางออกไม่เจอครับ รอจังหวะก่อนนะครับอย่างน้อย ให้มันพ้นพ้นเดือนนี้ไปก่อนครับ แล้วมันจะเห็นช่องทาง มันจะรู้ว่า ควรจะ ทำอะไรต่อนะครับแต่ระหว่างนี้ก็ค้นขวายหาทางแก้ทางออกไปก่อนนะครับแต่ถ้ากำลังดิ่งสับสนหรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับ แล้วถ้ามันไม่รีบนะครับ ก็ชะลอให้พ้นเดือนนี้ไปก่อนเพราะว่า มันเหมือนกับช่วงนี้เดือนนี้ฝุ่นตลบนะครับ รอให้ฝุ่นมันจางก่อนแล้วเราจะเห็นว่าควรจะไปซ้ายหรือขวาหรือตรงกลางหรืออยู่ที่ที่ดีกว่านะครับโอเคนะครับถ้าใครที่ ไม่รีบร้อนเนาะโอเคครับต่อมา เรื่องของเลขสีมงคลกับมินิครับเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษครับคือเลขสองนะครับ เริ่มที่สองครับเลขต่อมาคือเลขสามนะครับสอง สาม หก เก้านะครับ แล้วก็ เลขที่เลี่ยงนะครับคือเลขเจ็ดนะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีน้ำเงินครับสีต่อมาคือสีดำครับสีต่อมาคือสี เหลืองฮะ สีสุดท้ายครับคือสีชมพู ส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือมักไม่ค่อยใช้นะครับคือสีม่วงครับ แล้วก็ เรื่องของซ้ายขวา เลือกซ้ายนะครับด้านบนครับซ้ายบนโอเคที่สุด โอเคนะครับ ทีนี้ฮะเราก็ต้องคุยกันต่อมีข้อสำคัญอยู่เรื่องนึงนะครับ คือวันนี้ถ้าไม่มีเรื่องงามยามดีนะฮะหรือว่าใครที่จะทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็สามารถ ทำโดยรวมได้นะฮะวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรย้าย ได้ตำแหน่ง เรียกว่าราชาโชคนะฮะ ซึ่งมันเป็น ดาวที่สัมพันธ์กับการช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับ การ take care ดูแลบริการนะครับจริงๆดาวพระจันทร์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีกันนะฮะ วันนี้คนราศีกันก็จะ มีเรื่องพิเศษหรือมีเรื่องดีๆนะครับ หรือคนราศีสิงห์ก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับเงินทองนะครับ หรือคนราศีพิจิกนะฮะก็เป็นเรื่องโชคลาภอะไรเงี้ยคือมันเป็น พอดาวย้ายสักดวงครับ มันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่ สัมพันธ์กับดวงแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่า ดาวจันทร์นี่มันอยู่แค่สองวันครึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็เขาก็ไปแล้วนะฮะ มันก็เลยมีเรื่องราว ไม่นานนักครับประมาณสั้นๆนะครับสองวันเศษนะครับโอเคเนาะ แล้วก็ครับในระยะนี้ครับ ผมต้องบอกว่าช่วงนี้ครับมันเป็นช่วงที่ ดาวต่างๆที่เกี่ยวพันกับเรื่องของคนรอบข้าง ช่วงนี้ จะเริ่ม มีปัญหานะครับ จุกจิกหลายเรื่องแม้แต่ ตัวเองนะครับหรือคนในครอบครัวเราครับสังเกตไหมครับว่า คนรอบตัวเราเริ่มจะ มาระบาย มาบ่นมารู้สึกเครียดกังวลครับบางทีก็เครียดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องแฟนเรื่องครอบครัวโดยเฉพาะเรื่องหนี้สินนะครับหรือบางคนเรื่องความรักนะครับ ช่วงนี้จะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย แล้วมันจะเริ่ม เพิ่มปริมาณครับของคนที่มีปัญหาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับฉะนั้นเราก็ พยายาม เรียกว่าต้อง หนักแน่นมั่นคงนะครับแล้วก็พยายาม หาโอกาสนะครับ ในการแก้ปัญหาแต่ละเรื่องนะครับจะแก้ตัวเราหรือแก้หรือรีบแก้นะครับเพื่อนๆต้องรีบแก้ครับเพราะอะไรเพราะว่า ช่วงดาวมันจะมีเหตุให้ เรื่องต่างๆเข้ามาเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็จะเยอะขึ้นมันก็ทำให้ ทับถมหรือปัญหาเริ่มที่จะเยอะเป็นพิเศษด้วยนะครับฉะนั้นพยายามรีบแก้รีบเคลียร์รีบจบปัญหาให้ไวนะครับอันนี้คือ เคล็ดลับเทคนิคครับอย่ารอคอยให้ใครมาช่วย เราช่วยตัวเองก่อนแล้วก็อย่าให้งานเล็กๆนะครับหรือปัญหาเล็กๆครับ มาอยู่นานพยายามรีบเคลียร์รีบจบให้ไวนะครับพอเห็นภาพนะครับ ไม่งั้นงานรู้ปัญหาเล็กๆมันจะบานปลาย ปัญหาใหม่ๆจะเข้ามาทับถม ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องคนหรือผู้ใหญ่จะเข้ามากวนใจหรือทำให้เราอึดอัดใจ แสดงว่าจากนี้ไปนะครับแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยก็จะมี ปัญหาเก่านะครับที่เริ่มจะ บานปลายเราต้องรีบจบ ปัญหาใหม่เริ่มมาเราก็ต้องรีบเคลียร์รีบแก้นะครับโอเคนะครับ ต่อมาครับเรื่องของดาวราหูยังไม่จบครับ ในคลิปนี้ฮะถือว่าสำคัญเหมือนกันครับสำหรับบางที บางท่านช่วงวันหยุดนะครับอยากจะทำบุญสร้างกุศล หรืออยากจะทำอะไรที่ เกี่ยวพันกับ การสร้างนะครับจิตอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับง่ายๆคือเป็นช่วงที่เหมาะกับการสร้างกุศลบุญต่างๆที่ ไม่ เราไม่ค่อยได้ทำเลยครับมันจะมีนะเพื่อนๆลองดูครับเรียกว่าเป็นบุญที่เกี่ยวกับการแก้ทางดาวราหูอีกแบบหนึ่งนะครับ คือปกตินะครับบุญทั้ง หลายๆแบบในคลิปนี้ครับมันเป็นบุญที่ หลายอย่างที่เราจะทำบ้างไม่ทำบ้างหรือบางอย่างเราอาจจะเออละเลยหรือว่าลืมไปแล้วนะครับก็ลองเข้ามาฟังในในคลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ทิ้งครับลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ วันก่อนดูคลิปนะฮะ ของอาจารย์เฉลิมชัยนะฮะเพื่อนได้ดูไหมที่เขาตัดต่อนะฮะ ว่าแกป่วยนะฮะไอ้ท่านป่วยนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขายยานะฮะคือจริงๆแกก็ออกมา บอกนะฮะว่าไม่ใช่นะฮะไม่ใช่คลิปนะครับ เขาบอกว่าเออ แล้วก็มีเรื่อง เมื่อสัปดาห์นู้นนะที่วัดร่องขุ่นพังนะครับ โอ้ช่วงนี้นะครับรู้สึกว่า เอ ไอ ตัดต่อกันเยอะนะซึ่งคนใช้ครับอันตรายมากนะครับ ช่วงนี้นะครับผมว่า มันมีข่าวคราวนะฮะอะไรต่างๆนานาของคนมีชื่อเสียงนะครับโดน ทำให้เสียชื่อบ้างหรือว่าเอาไปหากินหาผลประโยชน์นะครับต่างๆนานาจากคนมีชื่อเสียงเยอะนะครับฉะนั้นก็ ดูดีๆเนาะ ยุคนี้อันตรายมากเลย เจอคลิปต่างๆบางที เราเห็นนะฮะเป็นหน้าของโอ้คนรู้จักนะครับแล้วก็ปากก็พูดแบบนั้นเป็นนี่ครับ ท้ายสุดอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าตัวพูดนะครับมันเป็นเหมือนกับดูดีเฟกนะฮะคือ เป็นหน้าคนนั้นแล้วก็พูดเป็นภาษา หรือว่าเป็นอ่าเสียงเดียวกันเลยนะแต่ว่าเป็น เนื้อหาอื่นๆนะครับที่คนตั้งใจทำเขาต้องการมาหลอกลวงนะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันน่ากลัวนะฮะอย่างที่บอกครับมันมีคนใช้เสียงนะครับโทรไปหา คุณพ่อคุณแม่ครับต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นเสียงลูก แล้วก็ให้โอนตังนะครับเออแล้วโอนตังบัญชี บอกว่า ลูกตอนนี้ไอ้บัญชีโดนระงับนะครับต้องใช้บัญชีเพื่อนนะฮะแล้วมันเสียงเดียวกับ ลูกของอ่าคุณพ่อคุณแม่นั่นเลยครับแล้วให้โอนตัง โอ้หลายหมื่นเลยนะครับ สุดท้ายก็อ่ากลายเป็นว่าไม่ใช่เสียงนะครับตัวจริงเนี่ยนะครับฉะนั้นอันตรายนะฮะเพื่อนๆช่วงจากนี้ไปจะสุดท้ายนะครับคนที่จะเข้ามาเขาจะหาผลประโยชน์จากเรา เงินทองหรือว่าทรัพย์สินอะไรก็ตามครับทางใดทางหนึ่ง พยายามโอนให้ยาก หรือจะสแกนจ่ายหรือจะให้ให้ยากไว้ฮะหรือถามใครรอบตัวก่อนนะครับก่อนที่จะโอนเงินอันที่แปลกๆนะครับขนาดเสียง บางทีต่อไปก็จะเป็นหน้า เวลาพูดนะครับแต่ไม่ใช่ตัวคนที่เราคุยแท้จริงนะครับก็ระมัดระวังกันนะครับจากนี้ไปคงจะเนียนขึ้นมาเยอะนะฮะในการที่จะหลอกลวงนะครับก็ระมัดระวังกันนะครับโอเคครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ Super Thanks ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่ ได้พบเจอกันทุกวันนะครับหรือว่าตามสะดวกที่เราเข้ามานะครับรวมถึงบอกขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็นสมาชิกครับ ขอบคุณมากครับ ดูดวงสิบสองราศีครับ จมูกมันตันนะฮะ อยู่ๆก็ตันขึ้นมาเฉยเลยโอเคครับ <laughs> ดูดวงครับ ราศีตุลครับราศีพิจิกครับราศีธนูฮะ ราศีตุลเหมือนเดิมนะครับวันนี้กิจกรรมต่างๆดาวการงานเด่น ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อน กังวลไม่สบายใจหรือเรื่องที่แบบต้องเคลียร์ต้องแก้นะฮะ มันจะเคลียร์แก้จัดการปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี อะไรที่แบบวิตกหรือว่าไม่สบายใจ มันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา ปัญหาต่างๆครับในช่วงนี้ บอกได้ว่า มันมีโอกาสแก้และคลี่คลายไว้นะฮะ หรือกิจกรรมหรืองานที่ทำ วันนี้มีความคืบหน้าไปในมุมที่ดีขึ้นดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรเล็งมันเติม ไหวพริบดีขึ้นแก้ปัญหาไวขึ้น คนช่วยเหลือก็มีเข้ามา การเจรจาสำเร็จ การต่อรองการพูดคุยการโต้เถียง หรือแม้แต่ การขอให้ใครช่วยนะฮะ หรือบางทีรับงานจ่ายงานโอเคช่วงนี้ดี แสดงว่าผลงานต่างๆถือว่า น่าพอใจครับเพราะแต่ละคนทำอาชีพแตกต่างกันนะแต่โดยรวมถือว่าวันนี้น่าพอใจปัญหามีเข้ามาตามปกติครับเคลียร์แก้ได้สบายโอเคนะครับ สบายสบายบางทีโมนก็ไม่สบายนะ แต่เราดูผลลัพธ์นะ ผลลัพธ์ถ้ามันสำเร็จก็โอเคนะครับ ต่อมาเรื่องของเงินทองเนี่ยนะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆโอ้โหว่าไปนะ ค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายแบบ ฉับพลันนะฮะ บางทีเราไม่ได้คาดคิดเลยว่า ต้องมีต้องจ่ายตัวนี้ต้องซื้อตัวนั้น เรื่องใช้คือเนี่ยมันมาแบบนี้ครับ หรือมีคนขอให้ช่วย คือค่าใช้จ่ายต้องระวังนิดหนึ่งนะผมมองว่า มันหมุนได้แหละ แต่ว่าอะไรที่มันเราไม่ได้คาดการไว้ มันโผล่เข้ามานะครับมันก็ทำให้เรา ควบคุมยากนิดนึงนะครับว่า เออเงินแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันสวิงแรง บางสัปดาห์ก็โอ้โหใช้กระจายเลยบางสัปดาห์ก็เออก็ ยังพอควบคุมได้นะครับนี่ฮะเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ แต่ละสัปดาห์เงินสวิงแรง ต่อมาครับเรื่องของ ดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของอ่า ความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดวงดีนะครับ คือโสดคุยกับใครฮะคนก็รู้สึกดีชอบ ก็มีโอกาสคุยและสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักก็เด่นนะครับ คือยังพอจะพึ่งพาอาศัย พอจะไหว้วานนะฮะพอจะให้ช่วย หรือง่ายความรักค่อนข้างจะน่าพอใจนะครับในมุมที่ ช่วยเหลือระหว่างกันและกันนะครับ มีโอกาสได้ ไปไหนมาไหนด้วยกันด้วยนะครับ แต่ข้อดีอีกอย่างคือสุขภาพร่างกายป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะดีขึ้นแต่ใครดีๆอยู่นะฮะระวังเป็นหวัดเป็นไข้ ระบบทางเดินหายใจมีปัญหานะครับเนี่ยอากาศแปลกๆนะฮะช่วงนี้ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวโอ้โหร้อนอ้าวๆ ต้องระวังสุขภาพร่างกายนะครับ ท่านนี้วัยสวครับ อาหารการกินทำให้ป่วย ป่วยเพราะอาหาร จุกเสียดแน่นท้องลมกรดแก๊สเยอะ เลือกอาหารหรือเลือกเมนูที่แบบย่อยง่ายๆนะแล้วอย่าทานอาหารดึกเกินนะครับ ต่อมาเรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้วันดี มีอะไรทำให้เราชื่นใจ มีอะไรทำให้เราสบายใจขึ้นได้นะครับ ต่อมาดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ ท่านที่เรียกเสน่ห์ก่อนนะฮะเสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆ ใบหน้าแต่งหน้าเน้นสดใส ร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจ ช่วงนี้วันดีใครที่แบบ มีเรื่องไม่สบายใจทุกข์กังวล วิตกสิ่งใดก็ตามโอเคมีตัวช่วย มีทางแก้ทางออกมีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี ใครที่มีความกังวลหรือ วิตกสิ่งใดก็ตามนะครับ มันจะมี คนมาช่วยหรือดูแลหรือแก้ปัญหาให้นะฮะให้สบายใจได้วันนี้โอเคอย่างน้อยผลลัพธ์ต่างๆถือว่าน่าพอใจมีเรื่องฟุกๆอะไรเข้ามาให้ชื่นใจ วาจาเด่นพูดคุยคนเชื่อฟังโอเคครับต่อมาครับชาวราศี พิจิก ข้อดีของคนราศีพิจิกครับช่วงนี้คือ การจัดการปัญหาต่างๆช่วงนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะ สมมติว่าเรามีเรื่องทุกข์ร้อน ไม่สบายใจวิตกสิ่งใดก็ตามนะครับ พิจิกไหวพริบดีแก้ปัญหาเก่ง แต่ช่วงนี้วาจาทำให้คนเข้าใจผิดได้ง่าย แสดงว่าการคุย การพูดนะครับ ต้องรัดกุมระวังดีๆ จะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้า เพื่อนร่วมงานสั่งงานรับงาน ช่วงนี้ต้องแบบละเอียดรอบคอบนะครับ มันจะมีเรื่องให้เสียสมาธินะฮะกลายเป็นว่าเรา กำลังคุยงานแต่ใจเรา กำลังคิดเรื่องอื่นนะครับมันก็กลายเป็นว่า งานที่คุย เข้าใจผิดนะฮะฉะนั้นต้องมีสมาธิใน สิ่งที่ทำเป็นพิเศษนะฮะ จังหวะดาววาจาเด่นช่วงนี้พูดคุย เขาวาจาหมายถึงพูดให้เขาทำตามนะฮะโอเคนะครับ ข้อดีอย่างฮะคือเรื่องของ ประสิทธิภาพการทำงานถือว่าน่าพอใจ งานใหม่ๆเวียนเข้ามา คนอำนวยความสะดวกดีมีโชคฟลุกๆได้ซื้อของถูกใจหมุนเงินได้ แก้ปัญหาการเงินสำเร็จเออโอเคนะครับ ต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์ครับเสน่ห์แรงนะฮะ คุยกับใครคนชอบเฉยเลยนะฮะบางทีมีคนแอบชอบนะฮะ แต่ไม่ต้องถามว่าใครนะเพราะแต่ละคนก็ มีคนชอบแตกต่างกันบางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงาน บางคนอาจจะเป็นคนรู้จักนะครับ แต่ช่วงนี้เรามีเสน่ห์นะครับ ส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักช่วงนี้ดวงแฟน ช่วยเราตามกำลังที่เขาช่วยได้ คือเขาพยายามมาช่วยนะฮะ หรือพอจะเป็นที่ปรึกษาพอจะให้ช่วยไหว้วานเรื่องอื่นๆได้นะฮะ มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวครับ หลักๆเลยบ้านครอบครัวยานพาหนะ ช่วงนี้มาจุกจิกเต็มหมดนะครับ ก็ safe safe ระวังนิดหนึ่ง มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระยะนี้นะครับ ใครที่แบบมีเรื่องกังวลหรือไม่สบายใจมีเรื่องเดือดร้อนสิ่งไหนก็ตาม ข้อดีคือมันมีตัวช่วย ทันเวลาเสมอ หรือถ้ามีปัญหาอะไรต้องรีบเร่งหรืองานที่ต้องแข่งกับเวลา เราก็ทำทันนะฮะแต่เตรียมเจองานถูกโยนมาให้อีกนะครับ งานใหม่ๆกำลังจะมานะเตรียมตัวครับ สุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังนอนไม่พอเป็นหวัดเป็นไข้ ท่านในวัยสวครับ ปวดหัวนะครับไมเกรน แล้วก็ปวดขาเข่า ข้อต่างๆต้องระวังนะฮะร่างกายมันแปลกๆกล้ามเนื้อกระดูกพวกนี้มีปัญหา ต่อมาเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้เป็นช่วงที่พอจะพึ่งพาหรือพอจะ อยู่ใกล้และมีความสุขนะฮะไหว้วานบางเรื่องได้ แล้วก็มีเรื่องดีๆที่ ทำให้เราชื่นใจฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงทำให้เรา สบายใจชื่นใจสุขใจ โอเคนะครับต่อมา มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีสดใสนะฮะใบหน้าสดใสเหมือนกันครับช่วงนี้เน้นความสว่างสดใสบริ้งบริ้งนะครับ กิจกรรมภารกิจสำคัญช่วงนี้มีความก้าวหน้าดีในเรื่องของการงาน ภารกิจสำคัญสำเร็จ ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจมีตัวช่วยทันเวลา ใครที่มีปัญหาอะไรที่แบบอึดอัดหรือว่าเครียดกังวลนะมันจะมีทางแก้ทางออกเสมอ มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องการเจรจาสำเร็จ ใครที่จำเป็นต้องให้ใครช่วยสามารถพูดคุยได้ ช่วงนี้มีของอร่อยทาน มีคนอำนวยความสะดวกหรือว่า มีข่าวดีๆมีคนอำนวยหรือว่าคน มีข่าวดีๆที่ทำให้เราชื่นใจนะครับเอออย่างน้อยเนี่ยวันสองสามวันเนี่ย มีเรื่องดีๆให้เราชื่นใจนะครับ ต่อมาครับชาวราศีธนู กิจกรรมครับ ภารกิจการงานเด่นแก้ปัญหาดี ใครที่มีปัญหาทุกข์ร้อนกังวลเคลียร์ได้นะครับ ช่วงงานอย่างที่บอกเสมอผมก็พูด ประจำกันนะคืองานจะยุ่งยุ่งกันนะครับ คือมันยุ่งตลอดเลยนะฮะคือเราอาจจะ งานเยอะขึ้นหรือเราพยายามทำงานมากขึ้นนะครับ หรืองานเข้ามาโดยที่บางที เราก็ไม่ได้อยากจะทำขนาดนั้นก็เข้ามามากขึ้นนะฮะ วันนี้เขาว่ามากขึ้นในเรื่องการงาน แต่ประสิทธิภาพดีนะครับ ผลลัพธ์ผลงานน่าพอใจนะฮะเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆจะส่งงาน คุยงานเคลียร์งานแก้ปัญหาการงานหรือรับงานนะครับถือว่าได้ ผลลัพธ์ที่ดีได้การ คนช่วยเหลือว่าไปนะครับมีคนช่วย หรือบางทีมีเรื่องที่อะไรที่แบบเดือดร้อนไม่สบายใจ มีทางแก้ทางออกนะฮะ จังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของ การทำงานเชิงรุก จังหวะดาวดีเรื่องของการแก้ปัญหา จังหวะดาวดีเรื่องของการเจรจา จังหวะดาวดีเรื่องของการต่อรอง จังหวะดาวดีเรื่องของการ วานให้ใครช่วยเหลือนะครับหรือผลงานที่ทำน่าพอใจมากๆโอเคนะ เงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่าย บ้านรถแล้วก็เรื่องส่วนตัวบริวาร แล้วก็ของเรื่องจุกจิกมาหลายทางนะฮะ มันยังมีให้หมุนแหละแต่ว่า มันก็จะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเยอะหน่อยนะครับ ผมก็คงไม่บอกนะว่าอะไร save ได้ save ผมเชื่อว่าเราชาวราศีธนูรู้ละ ว่าควร save อะไรเพียงแต่ว่า ก็สู้ๆต่อนะหารายได้เสริมเพิ่มได้ก็ดีนะ เพราะผมว่าเรา จำกัดในการใช้ ซึ่ง มันตึงละนะฮะมากกว่านี้เดี๋ยวไม่ไหวแล้วมันเครียด เราหาทาง รายได้เสริมทางใดหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมบ้างนะฮะอย่างนี้จะหน่อยได้ก็ยังดีนะครับ ต่อมาเรื่องของ ความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดความรักเด่น ช่วงนี้เวลาคุยกันนะครับเรียกว่า ข้อดีของของเราเลยนะฮะอันนี้ขีดเส้นใต้ได้ว่า คู่ครองคนรักหรือแฟนนะฮะพอจะพึ่งพาอาศัยพอจะช่วยหรือว่า พอจะทำให้ปัญหาต่างๆเราคลี่คลายได้นะครับเป็นกำลังใจก็ได้ แต่ละ ครอบครัวแต่ละคู่ ก็มีดีแตกต่างกันแต่อย่างน้อยช่วงนี้แฟนยังพอพึ่งพาอาศัยบางเรื่องได้ เป็นที่ปรึกษาเป็นที่ระบายได้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับ ทำให้เราชื่นใจ และอย่างน้อยถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามเราจะแก้หรือช่วยเหลือได้นะฮะ สุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้ความดัน แล้วก็น้ำหนักตัวเพิ่มถ้าอยู่ในวัยสว ขาเข่าข้อแล้วก็ความดันนะฮะเราช่วงนี้คนเป็นกันเยอะนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มๆหรือแต่งหน้าแนวสดใสก็ได้ กิจกรรมภารกิจงานเด่น เคลียร์ปัญหาได้แก้ปัญหาสำเร็จนี่ว่าไปนะครับชาวราศีธนูครับช่วงนี้มีข่าวดีเรื่องของ งานและเงินทองนะ ถึงแม้รายจ่ายจะเยอะแต่มันก็มีสัญญาณบวกที่เข้ามา ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจ มีตัวช่วยเข้ามา ใครที่มีความทุกข์กังวลหรือไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ตาม มีทางออกเสมอแม้แต่ใครที่เดือดร้อนมาขอให้เราช่วยเราก็สามารถช่วยเหลือได้ ประการสำคัญช่วงนี้ครับ มุมดาวภารกิจการงานหรือการแก้ปัญหาเด่นมาก อะไรเข้ามาเดี๋ยวเราวางแผน ให้สิ่งสิ่งนั้นมันสำเร็จได้ด้วยดีครับ จบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ฟังเวลาใดก็ตาม ขอให้มีความสุขมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิต ปัญหาต่างๆที่มันไม่สบายใจคลี่คลายโดยไวครับ โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ